ยาโฮยินดีต้อนรับสู่ Gaming Lab นะ ที่นี่นะมีร้านขายไก่ตันสุดคุ้ม และยังมีอนิเมะ Last Stand อวันพีซเกม King Legacy สามารถซื้อได้ที่ Gaming Lab นะ ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
ครับสวัสดีสุดหล่อทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Demon Piece อีกแล้ว วันนี้ผมเราจะมาสอนหาฮาคิเกาะและฮาคิสังเกต ทู in วัน ในคลิปเดียวกันเลย คือกูไปดูหลายคลิปของฝรั่งและของคนอื่นๆหลายคนแล้วเว้ยแม่งหาไม่ได้ดังใจกูอะแม่งแบบเออแม่งแม่งพูดแค่ว่าเอออยู่ตรงนี้นะ ปิดคลิป อยู่ตรงนี้นะ ปิดคลิป คือมันมันมีจุดเกิดหลายจุดเกินไปเว้ยจนแบบแม่งแม่งหาแค่จุดเดียวแล้วแม่งก็จบแม่งเอาแบบที่ที่ตัวเองเจอเป็นหลักเลยเว้ย ฉะนั้นกูจะมาบอกอ่าทั้งหมดที่จุดเกิดทั้งหมดถ้าทำได้นะ กูอันนี้กูไปดูมาทั้งหมดแล้วน่าจะทั้งหมดว่ามันเกิดตรงไหนบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและไปกันเลยครับสลออ๋อบอกก่อนนะผมฮาคิจะมีสี่อ่ามีหลายขั้นนะผมอันนี้จะมีขั้นแรกก็คือขั้นที่มันจะอยู่ตรงมือตรงแบบเห็นไอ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 ตรงเหลืองๆนี่ไหมมันจะมีขั้นเหลือง ขั้นเต็มเต็มศอก เต็มตัว แล้วก็แบบขั้นเนี้ยที่แม่งแบบดำปีทั้งหมดอะและเหมือนจะมีขั้นห้าที่แบบหน้ากูก็จะดำไปด้วยไอ้เฮ้ยนั่นแหละเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาบอกของฮาคิสังเกตก่อนแล้วกันเพราะมันง่ายมากของฮาคิสังเกตครับผมฮาคิสังเกตครับผมและให้เรามาเกาะแซนโดล่าครับผม แล้วเราขึ้นไปด้านบน ระวังทรายพายุแบบนั้นด้วยนะอ่าให้เราขึ้นมาด้านบนตรงนี้เสร็จแล้วรับกล่องเอาล่ะให้เราปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นตัวนี้ไหมด้านบนนี่เลยแป๊บนึงกูจะขึ้นไปยังไง ไม่มีแกปโป้ต้องเข้าใจ ถามว่าทำไมไม่ซื้อแกปโป้กูขี้เกียจนี่ให้เรามารับ quest ตรงนี้ครับผม มันจะให้ฆ่าให้เราฆ่าคอกกระไดซึ่งคอกกระไดก็จะเกิดอยู่ตรงนี้โอกาสอ่าโอกาสเกิดมันมันไม่มันไม่ได้มีตายตัวเนาะก็ประมาณสักห้านาทีหลังจากที่ฆ่ามันไปแล้วมันก็จะเกิดอีกทีหนึ่งเนาะก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะเอาล่ะอ่าถ้าเป็นกูกูจะรับ quest จากตรงนี้เนาะมันง่ายดี แล้วก็เปิด Double Jump ตัวอ่ะให้สมมุติว่า quest ทางซ้ายมือกูเป็น quest ของอ่าทำฮาคิสังเกตเนาะเฟิบเฟิบเฟิบซึ่งอ่าบอสเกิดแล้วตีแม่งเลยฟึบฟึบระเบิดบึ้ม ไปไหนวะบอสหายอยู่นี่ฟึบหมุนเออตีตีเอาดิเอาดิหมุนตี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 เปิดฮาคิสังเกตก่อน นี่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 ฮึบเอาดิเอาดิหมุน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  โอ้โอ้โอ้มีการ cooldown ของฮาคิสังเกต อ่ะ เอาไป ตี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 ปึ๊บ หมุนตัว เรียบร้อยผม อ่ะ พอสมมติสำเร็จภารกิจแล้วใช่ไหม ให้เราไปคุยอีกครั้งครับผม เดินด็อกแดกด็อกแดกไปคุยอีกครั้งเลยปึ๊บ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  เอาล่ะ พอมาปุ๊บใช่ไหมมันก็จะให้เราแบบ อ่า เนี่ย เสียสองแสนบาทสองแสนสองเงินในเกมสองแสนนั่นแหละ เพื่อซื้อฮาคิสังเกตครับผม อ่า ซึ่งกูก็มีเรียบร้อยแล้วเนาะ เลเวลแรกก็จะหลบได้สองครั้งแหละ ไม่ต้องเอาอะไรมากกับมันเนาะ เออ ฟึบฟึบฟึบแต่กดได้รัวๆดีนะ ฟึบไหนลองตีดิ ตีสุดหล่อตี กูลืมไปกูเป็นโลเกีย แม่งเอ้ย เอาล่ะ เดี๋ยวไปกันเลย ไปฮาคิ อ่า ฮาคิเกาะกันเลยเนาะ ไป เอาล่ะ เดี๋ยวเกาะที่เราต้องไปคือเกาะลิง ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ ว่าแต่เกาะทรายมันอยู่ตรงนี้ เออ ด้านหน้า ด้านหน้าเสร็จเลี้ยวซ้ายเนาะ โอเค ไป เอาล่ะ มาถึงเกาะจังเกอร์เวลแปดสิบเฮ้เวลหกสิบแล้วเนาะ เสร็จแล้วครับผม ขอกระดึบเอ้ย เอาไมค์ใกล้ปากแป๊บนึงอุ้ย ใครทำอะไรกันอะ กูรู้ว่าเพื่อนแม่งไหวแหละ ไป เอาล่ะ ให้เราขึ้นมาด้านบนนะผม อ่ะ เสร็จแล้วคุยกับตัวนี้ครับผมสุดหล่อ มันจะเป็นสุดหล่อให้เราไปหาสโกครับผม ก็รับ quest มาเลย อ่า แล้วก็ถ้าสมมติเสร็จแล้วมันจะห้าหมื่นห้าพันเนาะ เออ ต้องเสียห้าหมื่นห้าพันเพื่อได้ฮาคิเกาะมา เอาล่ะ ซึ่งเราจะมาบอกจุดเกิด อันนี้ที่รู้เห็นแบบที่รู้ๆนะ มีอยู่สี่จุด เอาล่ะ ขอกระโดดมาตรงนี้ก่อน ฟึบฟึบฟึบจุดแรกครับผม จุดเกิดที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาเลือก ถ้าถ้าแบบสมมติ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเจอ ไม่ใช่ถ้าเจอ อ่า ขอซื้อนี้แป๊บหนึ่ง ปึ้ง ซื้อมา ซื้อมาอีก ซื้อมาอีก กูรวย กูรวยไม่มีอะไรมาก กูอยากซื้อ แป๊บหนึ่งนะ ไหนดูซิ accessory อันไหนดีสุด อันนี้บวก สิบเจ็ด moving speed บวก heal regen อ่าฮะ อันนี้ดีกว่า เอาล่ะ คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะเลือกมาอยู่ตรงนี้กัน เพราะว่า อ่า ถ้าแบบสมมติ อ่า ออกเข้าใหม่ในเซิร์ฟใช่ไหม แล้ว แล้วเขาจะมาตรงนี้เป็นจุดแรก แล้วก็ออกเข้าใหม่ มันเป็นการฟาร์มที่แบบหาแค่ตรงเนี้ย มันจะได้แบบประหยัดเวลา แล้วก็แบบพอสมมติเจอปุ๊บก็รับ แล้วก็ไป ไปส่ง quest ตรงนี้ได้เลยเว้ย มันถือว่าเป็นง่าย มันง่ายก็จริงเว้ย แต่ว่ามันก็ต้องลุ้นด้วยว่าเซิร์ฟนี้จะเกิด เซิร์ฟนั้นจะเกิดหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ผมละแวกนี้เลย ก็ตรงที่กูโดดดึง ดึงตรงนี้เลยเนาะ มันจะเกิดอยู่ประมาณนี้ หรือไม่ก็ตรงนี้ ไม่แน่ใจ กูไม่แน่ใจระหว่างตรงนี้กับตรงนี้นะ เอาล่ะ มาไปจุดเกิดที่สองครับผม จุดเกิดที่สองอยู่ใกล้ๆกัน อ่า ไม่ไกลมาก ก็ต้องเดท เดท เดทไป มันอยู่ด้านหลัง ก็ต้องเดท เดท เดทไป เอาล่ะ ขอบินดีกว่า ง่ายกว่าเยอะเลย กูบอกเลยนะสำหรับใครหลงเก่งๆอ่ะ Island Tracker เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เกาะมันไม่ได้อยู่ไกลกันมากนะเว้ย แต่กูแนะนำ Island Tracker อ่ะ สำหรับคนหลงแนะนำเลย เอาล่ะเกาะที่สองครับผมเกาะ Berry Day เป็นเกาะที่ซื้ออ่าขาวดำซันจิด้วยเนาะ เอาล่ะครับผม เกาะนี้ครับผมให้เราไปด้านหลัง ตรงนี้ มันจะมีเก้าอี้โง่ๆเยอะอันไอ้นี่อยู่ มันไม่ใช่เก้าอี้มันคือโต๊ะ เออ มันคือโต๊ะ ให้เราสมมติมาชั้นสองนะ ย้ำว่ามาชั้นสอง สมมติเดินทะลุตรงนี้มาก็ได้ พึบมา มองซ้ายไม่มี มองขวา มันจะมีอ่าโต๊ะสองอัน อันนี้กับอันนี้ กูไม่แน่ใจตอนกู อันเนี้ยตอนตอนเจออะไม่รู้ว่าซ้ายหรือขวา แต่มันจะอยู่อยู่ระหว่างสองอันนี้แน่นอน อ่า ก็จะเป็นอันที่สองครับผม ถือว่าเป็นอะไรที่ตอนแรกเว้ย กูคิดว่าแม่งอยู่ในในในไอ้นี่อยู่ในแบบตรงเนี้ย แม่งก็หาเผื่อไอ้เหี้ยหายตายก็ไม่เจอ สุดท้ายแม่งมาอยู่ตรงนี้ไอ้ชิบหาย กูกูก็หาไปเถอะไอ้ชิบหายเอ้ย เนี่ย แล้วกูก็แบบเหมือนกดคลิกมั่งแล้วก็ได้มาเลย แล้วก็ต้องไปส่ง quest ที่ตรงนู้นอีก แล้วนี่คืออะไร อันนี้คือ Merchant of the East คืออะไรวะ กูลืม You like to อ้อไปปีกับซันไดคิเดสึไม่มีตังอ่ะ เอาจริงมีแต่ว่ามันไม่อยากไม่อยากใช้นั่นแหละนะ เอาล่ะ เดี๋ยวไปอีกเกาะกันเลยอย่างรวดเร็วและทันใจไป เอาล่ะเกาะต่อไปนั่นก็คือเกาะแรกนี่เอง ใช่แล้วมันคือเกาะแรกเว้ย เอาล่ะ ฟึบฟึบเกาะแรกครับผมจะอยู่ทางนี้เลย ด็อกแดกตามมา รับกล่องก่อนแล้วค่อยค่อยเดินต่อ มันจะอยู่ด้านในไม่ใช่ตรงนี้ ด้านในนู้น นี่อันนี้ก็คือจุดที่สามครับผมจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงกลางเลย โดโดเลย ที่เขาบอกกันมาเนาะเอาละแล้วก็ที่สุดท้าย อันนี้ที่สุดท้ายกูไม่ค่อยเห็นคนเจอ แต่มันเขาบอกว่าจะมีอันนี้ด้วยเนาะแต่ที่สุดท้ายก็มันไกลสุดอะก็ไม่แนะนำให้ไปด้วยเลยเนาะมาด็อกแดกด็อกแดกไปตรงนู้นกัน ใช่แล้วที่สุดท้ายมันคือลาฟเทลไม่ใช่ ไอถึงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออ ที่สุดท้ายครับผมใช่แล้วมันคือเกาะกลางทะเล มันมันเรียกว่ากลางได้ไหมกูก็ไม่รู้ แต่ที่รู้กูขอสุ่มผลก่อนไหนๆก็มาแล้วอะเนาะปึ้ง เอาละแสนสองถ้ากูสุ่มได้กูแจกผลปีศาจกูบอกเลยถ้ากูสุ่มได้ผลดีกูแจกเลย ดีมาก ใครเอาอ่ะ กูอยากรู้แค่นี้แหละ ใครจะเอาวะ store ไม่ได้ พื้นที่เต็ม อ่า กู drop ไว้ตรงนี้แล้วกันเผื่อเขาสนใจกัน เก็บให้ผู้เล่นใหม่ดีกว่าคิดอีกทีหนึ่ง เอาล่ะ อันนี้ที่เขาบอก เขาบอกมาแบบคลุมเครือ มึงเอาเข้าใจอารมณ์คลุมเครือไหม คือเขาบอกมาว่ามันจะอยู่ตรงพื้นที่ก่อสร้างสีฟ้า โคตรเชี่ยเลย พื้นที่ก่อยะก่อย่างเหี้ยอะไร ก่อสร้างสีฟ้า กูนึกถึงแค่สองที่ก็คือตรงนี้ เป็นที่ของมารีน ซึ่งไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า แล้วก็ตรงโน้นอีกอันนึง เป็นสีฟ้าเหมือนกัน คือบอกได้คลุมเครือมากครับสลอ ก็ไม่แน่ใจว่าในนี้หรอ มันก็ดูไม่น่าเป็นไปได้ว่าจะมีนะ แต่นี่ตัว Blacksmith ไม่น่าเกี่ยว ก็อันนี้กันนะสี่ที่ที่ อ่าอ่ามีเขาเรียกว่าคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่คัมภีร์ของฮาคิอ่ะ The Lost The Lost คัมภีร์ The Lost Scroll ซึ่งไอพื้นที่ที่สี่อันเนี้ยเนี่ยอันนี้ยังไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะมันเป็นแบบแหล่งข่าวที่ไม่น่าเชื่อถือ แต่ไอสามที่ก็คือเกาะจังเกิลเกาะแรกและเกาะบาริเต้อันนี้คือมีมีอ่ามีคนยืนยันและคนเจอเรียบร้อยแล้วเนาะเอ้ยเดี๋ยวนะมันมีห้าไม่ใช่เหรอเอ้ยสี่เอ้ยสี่ถูกแล้วสี่สี่สี่เออไอเหี้ยเมาอะไรวะเนี่ย เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ ก็คงต้องขอตัวใครที่มีผลอะไรดีๆหรือว่ามีเซิร์ฟวีแบ่งได้นะครับสุดหล่อ